ผมจะมาติดตั้งเจ้าตัวโวลต์แอมมิเตอร์ซึ่งตัวที่ผมซื้อก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นนะครับ สรรพคุณของมันก็คือมันจะแสดงผลแรงดันสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์และก็ระบุกระแสสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยแอมป์ และมันก็จะมี R shunt นะต่อภายนอกเพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ สำหรับการต่อใช้งานรุ่นนี้มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับสมมุติว่าโหลดของเพื่อนๆเนี่ยก็คือหลอดไฟตัวนี้เราก็จะนำขั้วลบของหลอดต่อผ่าน R shunt ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ต่อไปที่ขั้วลบของแหล่งจ่ายครับขั้วบวกของโหลดเพื่อนๆก็ต่อเข้ากับขั้วบวกของแหล่งจ่ายไฟมันก็จะครบวงจรแบบนี้ออกมา หลังจากนั้นก็นำโวลต์แอมมิเตอร์มาต่อคร่อมโดยสายสีดำเส้นใหญ่ต่อเข้าฝั่งขั้วลบของแหล่งจ่าย ส่วนสายสีแดงเส้นใหญ่ก็ต่อเข้าฝั่งขั้วลบของหลอดมันก็จะเป็นการต่อ R shunt นะในลักษณะการวัดกระแส ส่วนสายสีดำเส้นเล็กๆตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใช้แหล่งจ่ายจากแหล่งจ่ายเดียวกันก็ไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้นะครับ ถ้าในกรณีใช้แหล่งจ่ายเดียวกันและแรงดันที่ใช้อยู่ระหว่าง สี่จุดห้า โวลต์จนไปถึง สามสิบ โวลต์เพื่อนๆก็จับมันมัดรวมกันได้เลยครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีกรณีหนึ่งนั่นก็คือถ้าหากหน้าจอมีการแสดงผลที่ผิดเพี้ยนไปเพื่อนๆก็สามารถหมุน R เกือกม้าจากด้านหลังจอตรงนี้ได้ตัวบนมันก็จะเป็น R นะที่เขียนว่า I underscore A D G เอาไว้ปรับแอมป์ครับสามารถหมุนทวนเข็มหรือว่าตามเข็มนาฬิกาได้เลย ส่วนด้านล่างก็จะเป็น R ปรับโวลต์ยังไงยังไงก็แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะตั้งค่าการแสดงผลของหน้าจอเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงสักเล็กน้อยก็ได้ครับโหลดก็จะไม่เสียหายครับ